สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้ง 3 คนนะฮะวันนี้เรามีเรื่องราวข่าวสารเยอะแยะมากมายมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนะฮะและในช่วงที่ 2 ของรายการเรามีนักแสดงนะครับจากเรื่องนางนาคพระโขนงมาร่วมพูดคุยสดๆกลางรายการกับเราด้วยนะฮะ
ค่ะ
รับชมสดๆทางหน้าจอช่อง 3 ตอนนี้ หรือดูทางมือถือกด3 plus ได้เลยครับ
ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะเพื่อนๆคะวันนี้วันที่ 16 ตุลาคมมีความสำคัญอย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นวันพิเศษวันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
วันอะไรคะ
ไม่ทราบค่ะ
ยากไปใช่ไหม
ถ้ามาขนาดนี้ขึ้นมาเลยครับมา
แต่บอกเลยว่าเหมาะกับพี่มาวินมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาหารโลกนั่นเองค่ะที่ถูกกำหนดขึ้นนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของอาหารค่ะ
อุ้ย ครับ
องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO นะคะได้กำหนดให้วันที่ 16 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันก่อตั้งองค์กรเนี่ยเป็นวันอาหารโลกค่ะเพื่อให้คนทั่วโลกได้เข้าใจความสำคัญของอาหารและปัญหาความอดอยากของประชากรโลกนะคะเพื่อช่วยกันพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารอย่างยั่งยืนโดยคำขวัญวันอาหารโลกปีนี้นะคะก็คือ สิทธิอาหารเพื่อชีวิตและอนาคตที่ดีกว่าแต่ละปีแต่ละประเทศก็จะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้คนเห็นความสำคัญของอาหารแตกต่างกันไปนะคะอย่างในบ้านเราเนี่ยปีนี้ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักพัฒนาสังคมก็ได้จัดโครงการ BKK Food Bank ค่ะส่งต่ออาหารให้กลุ่มเปราะบางอย่างเป็นรูปธรรมนะคะในวันนี้สำนักงานเขตดอนเมืองได้รับการสนับสนุนวัตถุดิบอาหารส่วนเกินจากผู้ประกอบการต่างๆนำมาส่งมอบให้ถึงที่ค่ะโดยทางกทมจะเป็นผู้รับมอบและส่งต่อให้กับผู้แทนจาก 6 กลุ่มเขตรวม 12 สำนักงานเขตนะคะประกอบไปด้วยดอนเมืองจตุจักรประเวศบางกะปิวังทองหลางดินแดงสวนหลวงพระโขนงบางพลัดทวีวัฒนาภาษีเจริญและบางขุนเทียนค่ะเพื่อนำไปเปิดครัวประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางต่อไปนั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเนื่องในวันออกพรรษานั่นเองซึ่งวันออกพรรษาปีนี้นะคะจะตรงกับวันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดทั่วไทยนะคะก็ได้มีการจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆค่ะเพื่อสืบสานประเพณีวิถีพุทธแล้วค่ะ
ครับ ฮะ
อย่างที่จังหวัดนครพนมค่ะคืนพรุ่งนี้ที่นั่นน่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่ไปเที่ยวชมความงดงามตระการตาของขบวนไหลเรือไฟที่ชาวบ้านจาก 12 อำเภอค่ะร่วมกันสืบสานด้วยความศรัทธาตามประเพณีความเชื่อและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะเรือไฟแต่ละลำจะมีขนาดใหญ่มากกว่า 40-80 เมตรสูงกว่า 20-30 เมตร ประดับตกแต่งด้วยตะเกียงกว่า 20,000-30,000 ดวงค่ะ ซึ่งบางลำก็ใช้งบประมาณสร้างเกือบล้านบาทเลยทีเดียว ใครอยากจะไปชมความตระการตาของขบวนไหลเรือไฟที่นครพนมก็สามารถไปชมกันได้คืนพรุ่งนี้เลยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายเมื่อคืนนี้นะครับที่ลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงวัดลำดวนเขตเทศบาลเมืองหนองคายมีการจัดงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาค
ค่ะ
ที่ทางเทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับชุมชนต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 ตุลาคมนี้มีกิจกรรมมากมายนะฮะทั้งการแสดงแสงสีเสียงพิธีบวงสรวงและลำบูชาพญานาคพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางพิธีบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำครับกิจกรรมตักบาตรเทโวหนะนะฮะและกิจกรรมถนอมอาหารครับการแข่งขันเรือยาวประเพณีและอื่นๆอีกมากมายแน่นอนครับไฮไลท์อยู่ที่การแสดงแสงสีเสียงในชุดประทีปนาคาบูชาพระสัพพยูนะฮะ และการแสดงสื่อผสมมัลติมีเดียถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคสี่ตระกูลที่สร้างแม่น้ำโขงและพ่นลูกไฟในวันออกพรรษาครับ
ขณะที่ขอนแก่นนะคะที่สวนสาธารณะ 200 ปีบึงแก่นนครค่ะได้มีการจัดงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ตุลาคมนะคะกิจกรรมไฮไลท์ก็คือการประกวดฮ้านประทีปค่ะหรือหิ้งบูชากลางแจ้งถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยมีหน่วยงานต่างๆร่วมส่งทีมเข้าประกวดกว่า 30 ฮ้านเลยค่ะโดยฮ้านประทีปมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเสาสี่เสาสูงท่วมหัวพอมือยืดถึงจัดทำเพื่อเป็นหิ้งบูชากลางแจ้งจุดประดับด้วยไฟประทีปดั้งเดิมที่ทำจากลูกตูมมะการนะคะหรือว่าวัสดุธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของการใต้ประทีปโคมไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลออกพรรษาของชาวอีสานนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายกันอีกสักที่นะคะที่วัดพระพุทธฉายสระบุรีค่ะที่นี่มีการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมหนึ่งเดียวในโลกค่ะมีการจำลองเหตุการณ์ตักบาตรเทโวรอรับเสด็จพระพุทธเจ้าในการลงมานะคะจากการจำพรรษาในเทวโลกชั้นดาวดึงส์เป็นประเพณีเก่าแก่ในอดีตค่ะโดยนำข้าวต้มลูกโยนนะคะหรือข้าวต้มหางที่ทำมาจากข้าวเหนียวผัดกับกะทิและถั่วดำนะคะห่อด้วยใบเตยหรือใบมะพร้าวให้มีใบเหลือไว้เป็นหางยาวๆเนี่ยนะคะใส่ลงไปในบาตรของพระสงฆ์มากกว่า100รูปค่ะที่เดินต่อแถวเรียงรายลงมาจากบันไดสวงสวรรค์ค่ะ
ครับ ต่อเนื่องที่หนึ่งความเป็นสิริมงคลนะครับกับการเปลี่ยนธงมนตราสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่สวนพัทยาครับ วันนี้คุณโต้งกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะครับได้นำประกอบพิธีนะฮะเปลี่ยนธงมนตราจากประเทศภูฏานจำนวน 9 ผืน โดยได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลภูตาหลวงนะครับและพระสงฆ์จำนวน 9 รูปร่วมประกอบพิธีปิดทองและเจิมธงมนตราพร้อมสวดชัยมงคลคาถานะครับซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนธงมนตราที่เร็วกว่ากำหนดเล็กน้อยเนื่องจากที่ผ่านมาเป็นฤดูฝนทำให้ธงชำรุดและเสื่อมสภาพโดยธงชุดใหม่ที่ใช้ในแต่ละครั้งนะครับจะได้รับมอบมาจากสถานทูตภูฏานประจำประเทศไทย ถือเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความโชคดี ที่กำหนดจากธาตุทั้ง5นะครับนั่นก็คือดินน้ำลมไฟและอากาศ เป็นธงที่จารึกบทสวดมนต์ไว้นะครับเพื่อใช้เป็นเครื่องปัดเป่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยและขอพรเสริมสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ไปเยือนสวนนงนุชครับ
พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วกับวันฮาโลวีน
ครับ
สิ้นเดือนนี้
มีชุดมีธีมหรือยัง
ยังเลยเดี๋ยวว่าจะยืมหลาน
อ๋อโอเค
ยิ้มหลานโอเค
อ่ะเตรียมตัวให้พร้อมเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยที่ถนนข้าวสาร
อืม
ไม่ได้แค่ว่าสาดน้ำกันอย่างเดียวนะเขาจะจัดงานฮาโลวีนอย่างยิ่งใหญ่ที่
โอ้
ครับ
สำคัญคือมีการจะเทียบเชิญ
อืม
นักแสดงจากภาพยนตร์ที่โด่งดังที่สุดณเวลานี้นั่นก็คือ
ธี่หยดเหรอคะ
ที่หยดครับ
ถูกต้องค่ะ สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารนะคะเตรียมจัดงานข้าวสารฮาโลวีน 2024 ค่ะรวมพลถนนพันหลอนในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มนะคะโดยทั้งถนนข้าวสารจะตกแต่งบรรยากาศให้หลอนเข้ากับเทศกาลค่ะเพื่อเป็นจุดหมายให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไปร่วมสนุกกันกิจกรรมก็จะมีการประกวดการแต่งกายนะคะโชว์แฟชั่นผีๆกว่า 40 ชีวิตและการแสดงของศิลปินรวมถึงมีการเปิดตัวเพลงสำหรับฮาโลวีนของถนนข้าวสารเป็นครั้งแรก
ว้าว
อืม
ที่จะใช้เป็นเพลงประจำของการจัดงานปีต่อๆไปด้วย
อืม
ไม่พอนะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการติดต่อเพื่อชักชวนนักแสดงจากธี่หยด 2 ไปร่วมสนุกแล้วก็พบปะกับแฟนหนังในงานด้วยค่ะ ก็มีการประเมินกันเบื้องต้นนะคะว่าฮาโลวีนปีนี้เนี่ยจะสามารถตกใจเลยเงยหน้าขึ้นมา
<laughs>
สร้างเม็ดเงินหมุนเวียน กว่า 20 ล้านบาทคุณผู้ชม
ครับ
อืม
คุณพี่ไปเถอะค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
คุณพี่ผีชุดดำอ่ะอยากให้ไปจังเลย
คุณครู
เออ
ครูออมใช่ไหมอ๋อ
ออม
คอม
ครูออมน่าจะเป็น
ว่าขนลุก
อีกหนึ่งนักแสดงนำที่ได้ไปร่วมงานฮาโลวีนปีนี้
ครับ อืม
และเชื่อว่าหลายคนน่าจะแต่งเป็นครูออมด้วย
โอเค นั่น
หลอน
เชื่อ
น่ะสิ
ดีนะคะอ่ะปิดท้ายอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเพื่อคนพิการกันค่ะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะได้ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บริษัทจ็อบฟินฟินจำกัดสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยและสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ลงนามความร่วมมือในโครงการเชื่อมคนเชื่อมงานเพื่อคนพิการอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างความร่วมมือในการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การหางานให้กับคนพิการด้วยการอำนวยความสะดวกในการค้นหางานที่เหมาะสมกับคนพิการผ่านแพลตฟอร์ม Job Fin Fin ที่เชื่อมโยงคนพิการกับนายจ้างที่มีความต้องการแรงงานคนพิการค่ะให้คนพิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีอาชีพมีรายได้ต่อการดำรงชีพและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากับผู้คนในสังคมค่ะ
ครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพร้อมแล้วค่ะทางนี้เลย ทีมนักแสดงนางนาคพระโขนงค่ะ
ครับ
กระแสตอบรับดีแล้วก็ปังมากต้องมาร่วมพูดคุยกันหน่อยในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที V Precision.
เริ่มต้นแบบนี้กับภาพยนตร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะนั่นคือธี่หยด 2 6 วันเท่านั้น
ค่ะ
ตอนนี้กวาดรายได้ไปกว่า 400 ล้านแล้วนะฮะแล้วแน่นอนว่าจะไปมากกว่านี้แน่นอนครับ เรียกได้ว่าแรงดีไม่มีตกนะฮะสำหรับธี่หยด 2 นะครับสุดยอดหนังไทยแนวสยองขวัญที่ภาคแรกกวาดรายได้ไปกว่า 500 ล้านบาทนะฮะและจากความสำเร็จนะครับผู้สร้างอย่างช่อง 3 และ M Studio ก็ไม่รอช้าต่อยอดเป็นธี่หยด 2 นะครับหลายคนบอกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าภาคนี้ทั้งความหลอนความสยองขวัญยังอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ตีคู่และมันมากๆเลยนะฮะเพราะว่าได้ร่วมลุ้นในการไล่ผีด่าผีฟาดฟันผีของยักษ์ที่รับบทโดยณเดชน์ คุกิมิยะแบบเต็ม steam ยิ่งกว่าภาคแรกนะครับขนาดว่าฉายไปแค่ 6 วันฟันรายได้ไป 400 ล้านและบอกเลยว่าไม่หยุดแค่นี้แน่นอนแถมวันนี้นะฮะเป็นวัน Movie Day ด้วยคือวันพุธนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเลิกงานแล้วไปพิสูจน์ความหลอนความมันของธี่หยด 2 ได้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยและถ้าอยากได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นนะฮะแนะนำให้ดูบนจอ IMAX เพราะจะยิ่งเพิ่มความหลอนคูณ 2 ไปเลยรับรองว่าสะใจแน่นอนครับ
จากเรื่องของหนังนะคะมากันที่เรื่องของละครกันบ้างดีกว่ากับนางนาคพระโขนงค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้พี่แป๊บกับพี่คุยนะคะผู้ทำเรื่องเดียวกับภาพยนตร์ธี่หยด2เลยรับประกันเลยนะคะว่าการันตีความหลอนแน่นอนนะคะแต่ว่าจะหลอนขนาดไหนมาคุยกับทีมนักแสดงกันบ้างดีกว่านะคะขอต้อนรับน้องยี่หวาน้องจ๊อบแล้วก็น้องแชมป์สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยถามความรู้สึกกันก่อนคือเรื่องนางนาคพระโขนงเนี่ยคือมันโด่งดังมาหลายปีแล้วแล้วก็มีแบบหลากหลายเวอร์ชันตอนที่ได้รับการติดต่อว่าเราต้องมาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงกดดันไหมทำการบ้านหนักไหม
กดดันมากๆค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบมีหลายเวอร์ชันแล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าเวอร์ชันของพวกเราเนี่ยแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะตอนนี้วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่3ของตอนที่ 3 เนาะก็สามารถตามดูให้ทันนะคะแล้วก็คืนนี้ดูสดได้เลย
ใช่ครับ EP 3
เอาฝากละครแล้วอ่ะ
เออ
ไม่
อย่าเพิ่งสิ
อันนี้บอกให้ฟังว่า
เออ
ติดตามดูได้
ขายเก่ง
ขายของขายของ
เขาเรียกว่าจัวเขาเรียกว่าจัวจัวเอากลับมาก่อนครับบอกว่าออกอากาศไป2ตอน
จัวจัวจัว
ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างเพราะคนรอคอยมากๆเลยอ่ะ
ดีครับดีครับก็ดีใจที่แบบว่าหลาย
ยังไงอ่ะ
ๆ อย่างที่เราใส่ไว้ในละครนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบประเพณี
ครับ
อืม
ธรรมเนียมหรือการใช้ชีวิตของคนยุคนั้น
อืม
หรือว่าคำพูดของนางนาคเองในบางคำที่แบบแฝงข้อคิด
อ่า
อะไรเงี้ยเปรียบตัวเองกับสัตว์ชนิดนู้นชนิดนี้บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่า
มันทำให้คนแบบว่า เอาไปพูดต่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก็ตสิ่งที่เรา
อืม
อ่าอ่า
ใส่เข้าไปกันตรงนี้ก็ดีใจครับ
อืม
อ่ะแชมป์ได้ feedback ยังไงบ้างคะ
เออแชมป์มา feedback ของแชมป์
เออผมเพิ่งออกมาเมื่อวานวันแรกครับก็
ครับ
เท่ครับ
นี่
วันนี้คุณก็เท่นะฮะ
ชมตัวเองละ
อันนี้คนดูไม่ได้บอกผมบอกเอง
อ๋อโอเค
<laughs> ผู้เล่นก็โอเคครับโอเคแต่ว่ายังออกมาไม่เยอะครับผม
ให้ feedback กับตัวเองไปเลย อ่
อืม
ครับผมก็เป็นหลวงสันครับ
า อืม
เป็นคนที่ หลงรักนางนาคตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ครับ
คู่มั่นคู่หมาย
ใช่คู่มั่นคู่หมายครับผมวันนี้ก็จะมาสู่ขอเขา
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่าที่น้องบอกว่าเวอร์ชันอ่ะมัน
ครับ
เวอร์ชันนี้มันจะไม่เหมือนเดิมมันมีการตีความที่แตกต่างกันออกไปพอจะสรุปได้ไหมว่าการตีความในเวอร์ชันนี้มันไป
ค่ะ
อืม
ในทิศทางไหน
คืออย่างในเวอร์ชันนี้ค่ะจะเห็นว่า
ครับ
background ของนางนาคกับพ่อมากเนี่ยเขารักกันยังไงก็คือจะได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเราสองคนด้วยสำหรับตัวพ่อมากกับนางนาคก็จะได้เห็นเลยค่ะว่าเราตั้งแต่เริ่มเจอกันเริ่มรักกันเริ่มได้ยังไงแล้วทำไมนางนาคถึงรอพี่มากได้ขนาดนั้นค่ะ
อื
อ๋อ
ม
คือก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นหนังไงหรือเปล่าใช่
อืม
อ่า
ไหมคนก็จะดูแบบว่าสั้นๆนิดนึงแต่คราวนี้คือจะได้เห็นตั้งแต่แบบ
เป็นสั้นเป็นอะไรอืม
ต้นจนจบ
ศูนย์เลยอะนับตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงจนจบเลย
ความรู้สึกมันก็จะดิบๆ
อ่า
ใช
หน่อย
ตั้ง่แต่นางนาคเขาจีบพี่มากเลยครับ
อุ้ย
อ้าวอ้าว
อ้าว
นี่ไงนี่ไงมันยังไงล่ะเรื่องนี้มันก็อย่างนี้แหละ
นี่แน่ นี่แน่
แซ่บๆ อะ
นี่แน่
มาถามกันถึงนางนาคกันบ้างดีกว่าก่อนหน้านี้เวอร์ชันเก่าๆจะได้เห็นว่านางนาคเขาจะแบบ
ครับ
ผมสั้นแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเวอร์ชันเราผมยาวมันแตกต่างจากเดิมมันมีเหตุผลไหมทำไมเราต้องผมยาวให้ยี่หว่าเล่าถึงเหตุผลหน่อย
ตอนแรกก็จะผมสั้นเหมือนกันค่ะแต่พอพี่กอบคนเขียนบทอะค่ะพอวันที่จะเขียนอะก็
อืม อืม
มีฝั
อืม
นว่า นางนาคกระบ่อมมางค่ะคือถ้าตัดผมสั้นเราจะป่วย
อ่า
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งพี่กอบก็เอามาประยุกต์
อืม
มาแชร์มาเล่าให้ฟัง
ใช้เอามาแชร์ก็เลยเขียนบทให้นางนาคไว้ผมยาวค่ะ
เอา
อ่า
เห็นไหม เห็นใน X
โอเคครับครับ
วันนั้นว่าคุณย่ามาฝันเข้าฝัน
มาเข้าฝัน
เออ
ใช่
ว่าห้ามผมสั้นเลยเดี๋ยวจะไม่สบาย
อืม
ใช่แล้วก็
อ่า
ในเวอร์ชันนี้คือการตีความเราจะเห็นในตัวละครที่ลึกขึ้น
ค่ะ
มากกว่าทั่วๆไปใช่ไหมจะมี story ว่าอย่างนางนาคก็เป็นลูกเต้าเหล่าใครและมีคู่หมั้นอยู่แล้วเล่าคร่าวได้ไหมฮะเพราะว่าถ้าพอมันเป็นละครแบบอันนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบคนดูคงอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วคู่หมั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
คืออย่างตัวนางนาคเองอะค่ะก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วนางนาคเนี่ยเป็นคุณหนูเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะแล้ว
ครับ
อ่า
ก็มีคน
เป็นลูกของแบบนายอำเภอเนาะ
ใช่แล้วก็มีคนที่เขาควรจะ
อืม
ที่คู่ควร
ใช่ควร
คู่ ควรหมายถึงว่าอย่างยศเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อ
ครับผม
อืมอื่ม
า
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นว่าทำไมนางนาคถึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ค่ะ
อื
อืม
อืม
มอยากรู้เลยอะว่าเปลี่ยนแปลงยังไงอะ
เออ
ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆอืม
แล้วเขาจะมาขอกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเออ
พี่มากเธอจะทำยังไงล่ะอย่างนั้นน่ะ
คือจริงๆต้องดูคืนนี้ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบจะเป็นจุดเริ่มต้นของอุปสรรคหลายๆอย่างที่จะตามมา
<chuckles>
อืม
คือด้วยที่นางนาคเขาแบบอยู่ในเรือนเนาะเขาจะคิดว่าโลกข้างนอกอ่ะเขาแค่แบบมองเห็นแค่เป็นอิสระ
อืม
อ่า
แต่เขายังไม่เคยรู้ว่าโลกข้างนอกจริงๆถ้าสมมติเขาต้องหนีออกมาหรือหนีการแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออ
อืม
แต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้
อืม
แล้วก็มีฉากกุ๊กกิ๊กที่ทุกคนก็ลูดผ้าลูดอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ
เขินแทนไหนเล่าสิ
เขามงกต จริงๆฉากนั้นถ่ายยากมากนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าพี่คุยเขาแบบตั้งใจมากที่อยากจะให้ dialogue จบปุ๊บมือประสานกันปั๊บ
พอดี
โหแล้ว 2-3 เทคก่อนนั้นนะมันไม่พอดีเขาก็เลยใช้ทำให้ตายบอกว่าให้เราอะเริ่มจากปลาย
เลย
ไปละ
ผ้าแล้วพูด dialogue แล้วเราถอยหลัง
ถอยหลังโอ้โห
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอเรา action มันจะพอดี
อ๋อ
อืม
อ๋อ
โอ้โห
นี่ไง
พี่คุย
ความเป็นพี่คุยเนาะความเป็นพี่คุยจะเอาให้ได้ไง
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
แล้วออกมาดี
ใช่
เออ
มากจริงๆตา
แล้วพอดีจริง
พอดิบพอดี
ตึง อืม
อ่ะจริงๆเวอร์ชันนางนาคในเวอร์ชันนี้จริงๆไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มีอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวมาก ที่ออกมาทีไรก็สะดุ้งทุกทีเลยใช่ไหมคะผีเนย
อีเนย
ทำไมอ่ะทำไมขนาดนั้น <chuckles> ทำไมขนาดนั้น
คือตัวนี้คือน่ากลัวตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วนะครับ
<laughs>
เลย
คุณนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ
คือเขาแค่นั่งเฉยๆแล้วแบบ แต่งหน้าเฉยแล้วเขาแค่มองเราก็รู้สึกสะดุ้งแล้วครับ
เออ
ครับแล้วเขาเป็นตัวละครที่พูดไม่ได้
อืม
อ่า
แต่เขามีการใช้ภาษากายที่ดีมาก
อืม
อืม
ครับผม
ใช้ body เก่งมากแบบ
อืม
ใช่ครับ
อืม
น่ากลัวกว่านางนาคก็ผีเนยเนี่ยแหละค่ะ
เอ
แต่จะมีค้นที่น่ากลัวผีเนื้ออยู่นะ
ย
เฮ้ยนี่ไงใคร
ใครครับ
สร้อย
ใคร
ก็
ใครใคร
นางสร้อย
คืออีสร้อยนี่แหละครับน้องแก๊ป
เออ
นี่ไงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อืม
โอ้โห2
มาแล้วเนี่ย
EP ก็ต้องดูเรื่อยๆนะว่ามันจะไปถึงขนาดไหนเพราะแค่2 EP และในกองมีเรื่องแปลกๆบ้างไหมผมอยากรู้มากเลย
ใช่ อืม
เนี่ยว่าแล้วคุณมาวิน
เออ
เออ
สายนี้
สายเนี้ยมีไหมอ่ะ
ผัดกันเล่ามาเลยค่ะแต่ละคนแล้ว
ผมรู้หลายเรื่องนะคุณเล่าดีกว่ามา
คืออย่างตัวหวาเองอ่ะไม่ได้เจออะไรที่เป็นแบบว่าเจอเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะแต่จะรู้สึกว่าแบบมีพลังที่จะเหมือนทำให้อะไรทุกอย่างมันราบรื่น
อืม
รู้สึกแบบนั้นมากกว่าเป็นพลังแบบบวกๆ
อืม
ดีดี
พลังบวก ครับคนอื่นนะฮะมีใครเจออะไรบ้างไหม
นะ
ผมจริงๆก็เหมือนจะมีการมาช่วยมาเป็นพลังให้เราแหละเหมือนมีการมาเตือน
อืม
อะไรบ้างครับแต่ว่าที่รู้สึกหนักๆที่แบบว่าหลายๆคนเห็นพร้อมกันคือฉากที่ เคยพูดไปแล้วว่าเห็นยี่หวาเป็นคน
เป็นหน้าอื่น
อื่น
โอ้
อืม
โอ้โห
แบบว่าแบบดูยี่หวามีพลังแบบยี่หวาไม่ใช่ยี่หวาอะไรเงี้ย
เลย
อ่า
สักมีฉากหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห
ต้องรอดูนะ
สุด
ครับเดี๋ยวต้องรอดู
ว่ายี่หวาไม่ใช่ยี่หวาเป็นยังไง
ๆอ่ะฝากละครกันหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
เอาเลย
พี่แชมป์ฝากเลยวันนี้ซีนพี่แชมป์
ครับผม
<laughs>
เพราะ
ช่วยกันขายของ
วันนี้คุณเท่
ขายของเลยคุณขายของได้เลยค่ะ
ครับผม จะบอกว่า EP นี้นะครับพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าคือฝั่งหนึ่งก็มีอุปสรรคอีกฝั่งหนึ่งก็มีอุปสรรคเพราะว่าฝั่งพี่มากเนี่ย แม่กำลังจะให้บวช
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนางนาคก็คือผมกำลังจะมาสู่ขอ
เออ
แล้วคือสองคนนี้ต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเพื่อหนีออก
เอออ๋อ
ไปเพราะฉะนั้นคืนนี้เข้มข้นมากนะครับผมพลาดไม่ได้เลยครับ
นี
ติด่ตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนางนาคพระโขนงด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณนักแสดงทั้ง3ท่านมากๆเลย
ติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะน้องแชมป์น้องยี่หวาแล้วก็น้องจ๊อบด้วยนะคะฝากติดตามนางนาคพระโขนงนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
1 ทุ่มตรงทางช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อเนาะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily C3 กันค่ะ ใครที่ใช้งาน Chat GPT บ่อยๆ แต่ยังกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัวอยู่ ตอนนี้ในเมืองไทยมี Open Thai GPT ค่ะ โมเดลภาษาไทย LLM นะคะ แบบเปิด ซึ่งเป็นฝีมือคนไทยที่ให้ทดลองใช้งานฟรีเลยทุกคน
Open Thai GPT เป็นโมเดลภาษาไทย LLM แบบเปิดที่คนไทยพัฒนาขึ้น มีขนาดใหญ่ถึง 70 พันล้านพารามิเตอร์ พัฒนาโดยสมาคมผู้ประกอบการปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย หรือ AIEAT สมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย AIAT และทีมงานองค์กรพันธมิตรค่ะ เวอร์ชัน1.0.0 ที่เปิดให้ใช้งานสามารถทำคะแนนสอบภาษาไทยได้เฉลี่ยสูงสุดเทียบเท่ากับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมถึงเข้าถึงการสนทนาโต้ตอบหลายครั้งแบบต่อเนื่อง แล้วก็ให้คำแนะนำที่ละเอียดซับซ้อนได้ด้วยนะ การใช้งานต่อยอดก็หลากหลาย เช่นการเขียนบทความจดหมายบันทึกข้อความการตรวจสอบเอกสารการแปลงเสียงเป็นข้อความ ซึ่งจะช่วยให้หน่วยงานต่างๆทำงานสะดวกรวดเร็วขึ้นทั้งภาครัฐและก็เอกชนเลยค่ะ
อีกหนึ่งข่าวนะคะที่เชื่อว่าช่วยทำให้เรามีความหวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเผชิญปัญหาสังคมผู้สูงอายุอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุมากถึง 20% เลยทีเดียว ส่งผลให้คนดูแลขาดแคลนอ่ะนั่นทำให้ Tencent ล่าสุดนะคะมีการพัฒนาเสี่ยวอู่นะคะหุ่นยนต์ AI รุ่น 5 ช่วยดูแลพาไปเดินเล่นนอกบ้านได้
เซียววูคือหุ่นยนต์ที่พัฒนาโดย Tencent Robotics X Lab เพื่อทำงานร่วมกับมนุษย์เป็นผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้ในบ้าน หุ่นยนต์รุ่นนี้มีความสูง 1.4 ถึง 1.8 เมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ 80 กิโลกรัม ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในสถานที่ต่างๆ สามารถเดินเคลื่อนย้ายสิ่งของในสภาพแวดล้อมจริงได้ และยังช่วยเหลือผู้สูงอายุได้อีกด้วยนะคะ ใส่ความฉลาดด้วยระบบควบคุมอัจฉริยะเข้าไปช่วยระบบระบุตำแหน่งและการทำแผนที่ รับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวได้แบบเรียลไทม์แถมหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางที่เคลื่อนไหวและคงที่ได้แบบเรียลไทม์เพื่อให้เคลื่อนที่ได้เองและปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพเซียววูนั้นยังเข้าใจคาดการณ์ความต้องการการกระทำของมนุษย์ เช่นการช่วยผู้สูงอายุให้ยืน มันสามารถวิเคราะห์สภาพร่างกาย ลักษณะการเคลื่อนไหวต่างๆของผู้สูงอายุอย่างครอบคลุมทำให้มั่นใจได้ว่าให้ความช่วยเหลือโดยไม่เพิ่มภาระนะจ๊ะ
หุ่นยนต์ก้าวล้ำขนาดไหนนะคะ อาจจะสามารถช่วยมาดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ คลายเหงาไปได้บ้างนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของมนุษย์นั้น มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์นะคะ อวัยวะในร่างกายเรายังครบถ้วนเหมือนเดิมไม่ได้วิวัฒนาการไปไหน รวมไปถึงจิตใจของคนเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะสามารถช่วยเหลือคนแก่ได้ก็คือความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนคืนนี้นะคะหลังจากที่ดูหนังหน้าพระโขนงแล้ว
ครับ
ดูช่อง 3 ต่อยาวๆเลยค่ะ เพราะว่า1ในร้อยค่ะ
อืม
คืนนี้เขาจะมีฉากปะทะคารมกันระหว่างพี่น้องต่อกับมีนค่ะ เข้มข้นขึ้นทุกตอนเลยค่ะสำหรับละครแนวพีเรียดย้อนยุคอย่าง1ในร้อยค่ะ มีปมปัญหาเนี่ยผุดเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะ ที่นับวันก็ยิ่งสับสนค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องอย่างคุณพระที่รับบทโดยต่อธนภพนะคะ และชัดที่รับบทโดยมีนพีรวิทย์ค่ะ เพราะคืนนี้ทั้งสองคนจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ซึ่งคนที่ทำให้สองคนเป็นแบบนี้ก็หนีไม่พ้นคุณอนงนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าซีนนี้ทั้งต่อแล้วก็มีนี่ใช้ energy กันเยอะมากๆนะคะ เพราะนอกจากจะต้องพูดตาม dialogue แล้ว การแสดงสีหน้าท่าทางความรู้สึกมันก็ต้องมาควบคู่กันทั้งหมดเลย
ฮะ
สามารถรับชมฉากนี้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ ในละคร1ในร้อยค่ะ ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด 3 plus ค่ะ
หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ลัชชาแอดวานซ์พีเซรั่มเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ